รู้หรือไม่คุณกำลังเสียเวลากับการนั่งรถเมล์มหาวิทยาลัยพะเยา เจ็ดพันแปดร้อย นาทีต่อปีครับ สวัสดีครับผม JAKKAWAL GALAXY ครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ UPSTORY ศูนย์สี่ ครับในคลิปนี้นะครับความจริงควรจะเป็นคลิปที่ผมมาพูดถึงเทคนิคการนั่งรถเมล์ม่วงยังไงให้กระชับเวลาที่สุดครับแต่คลิปนี้นะครับผมก็ขอพูดถึงเกี่ยวกับปัญหาของรถเมล์ม่วงกันก่อนครับในการนั่งรถเมล์มหนึ่งครั้งนะครับเราจะนั่งประมาณ สิบห้า นาทีครับไปกลับก็ สามสิบ นาทีครับผมหนึ่งอาทิตย์เรานั่งประมาณ ห้า วันนะครับสามสิบคูณห้าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีครับในหนึ่งปีนั้นมีทั้งหมด ห้าสิบสอง สัปดาห์ครับห้าสิบสองคูณด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับ เจ็ดพันแปดร้อย นาทีต่อปีครับหรือราวๆประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ ชั่วโมงครับหรือก็เท่ากับการอ่านหนังสือทั้งหมด ยี่สิบหก เล่มครับถ้าเกิดว่าบวกลบช่วงเวลาปิดเทอมกับช่วงเวลาที่ผมต้องมาต่อแถวเพื่อจะขึ้นรถเมล์นะครับก็น่าจะไม่คลาดเคลื่อนจากนี้มากเท่าไหร่ครับตอนแรกครับคลิปนี้ผมตั้งใจที่จะออกไปสัมภาษณ์ครับผมแต่เนื่องด้วยโควิดครับผมก็เลยจัดการสัมภาษณ์ออนไลน์โดยการขอความเห็นจากเพื่อนๆพี่ๆครับมันก็คือการโพสต์แล้วก็ให้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนั่นแหละผมแค่พูดให้มันดูดีว่าสัมภาษณ์ออนไลน์แค่นั้นแหละครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเราก็เริ่มไปอ่านความเห็นของเพื่อนๆและพี่ๆกันเลยครับ ไปเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับรถหอในน้อยมากครับใช่ครับรถหอในน้อยมากครับจากการที่ผมได้ไปสอบถามคนขับรถมานะครับเขาบอกว่าเขาลดจากสิบคันเหลือห้าคันครับ ซึ่งน้อยมากๆรอนานครับเนื่องจากรถน้อยก็เลยทำให้รอนานโอเค ผ่านรถน้อยเกินไปครับไม่พอต่อนิสิตรถเมล์มอนะครับจากทั้งหมดเมื่อก่อนนะครับมีทั้งหมดสามสิบหกคันนะครับตอนนี้เหลือยี่สิบเจ็ดคันครับรถหอในไม่พอค่ะหลังๆนี้รถหายไปไหนอีกหลายๆครั้งต้องเดินไปเรียนเอาใช่ครับผมหลายๆครั้งผมก็ต้องเดินไปเรียนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมรอต่อแถวที่จะขึ้นรถเมล์ผมสายแน่ๆครับ ต่อไปหอนอกต่อแถวตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยครับกว่าจะได้ขึ้นใช่ครับโคตร นาน รู้สึกว่าตอนอยู่ปีหนึ่งรถมันเยอะกว่านี้เดี๋ยวนี้รถน้อยมากรอรถนานขึ้น ตามนั้นครับระบบที่เพิ่มเข้ามาใหม่ไม่ได้ช่วยอำนวยความสะดวกเลยครับเสียเวลาในการเดินทางมากครับใช่ครับผมอยากพูดถึงปัญหานี้มากๆครับรถเมล์มอครับผมเป็นรถเมล์ที่ควรที่จะมาอำนวยความสะดวกให้กับเราครับผมจริงๆก็อยู่ที่เราด้วยแหละครับเรายังไม่เข้าใจถึงประโยชน์ของระบบใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามาว่ามันมีประโยชน์อะไรต่อเราทำให้เรารู้สึกว่าระบบที่เขาเพิ่มเข้ามามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อเราและอีกอย่างครับผมการที่ผมขึ้นรถเมล์ผมอยากจะนั่งรถเมล์ให้มันกระชับเวลาที่สุดก็คือเหมือนว่าเอาเวลาไปให้กับการเดินทางน้อยที่สุดครับผมแต่สิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาผมก็ต้องมายืนต่อแถวเพื่อไปรอเพื่อนๆติ๊กบัตรติ๊กบัตรติ๊กบัตรติดบ้างไม่ติดบ้างหลายๆครั้งก็เสียเวลากับจุดนี้ค่อนข้างที่จะนานครับ
คือโควิดเขาลดการสัมผัสแต่นั่นนะบัตรใบนั่นน่ะบัตรนั่นน่ะ
อ่า อ่า
มันไปจับกันทุกคนน่ะ
อ่าใช่ครับผมโควิดครับผมเขาลดการสัมผัสจริงๆเขาให้ใช้บัตรนิสิตได้แต่ประเด็นคือหลายๆครั้งเราเป็นความเคยชินครับผมเดินลงมาถึงชิบหายบัตรนิสิตอยู่บนหอผมทำยังไงครับใกล้จะสายแล้วมันก็เลยต้องมีบัตรตัวนั้นทีนี้บัตรตัวนั้นอ่ะเป็นตัวแพร่เชื้ออย่างดีเลยครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้ผมใช้บัตรตัวนั้นคุณไม่ทำเป็นปุ่มกดเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตกลงมันมีประโยชน์ตรงไหนครับ งงกับการเปลี่ยนทุกอย่างของรถเมล์ทั้งสายการขึ้นที่ต้องเดินไปดูหน้ารถแทนที่จะดูแค่เลขแล้วขึ้นเลยจอมอนิเตอร์ที่ไม่ช่วยอะไรเลยค่ะนอกจากรำคาญงงไปหมดเปลี่ยนทำไมครับผมปัญหานี้ครับผมก็เห็นด้วยเหมือนกันครับเพราะเมื่อก่อนน่ะก็คือเขาจะแบ่งเลยเลขคู่ไปโน่นเลขคี่ไปนี่แต่ตอนนี้มีการปนกันเกิดขึ้นครับวิธีเดียวที่คุณจะรู้ว่าเขาวิ่งไปไหนคุณต้องเดินไปดูหน้ารถเท่านั้นซึ่งข้างรถคุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่ารถคันนี้จะไปไหน
ตอนแรกจำนวนรถมันเยอะไง มันก็เลยสามารถแบ่งได้ว่าเลขคู่เลขคี่
อ่าอ่า ใช่ใช่
แต่นี้รถเหลือน้อยก็เลยมันก็ต้อง
ปรับเปลี่ยน
วิ่งให้เยอะขึ้น
อ๋อก็คือรถมันจำนวนน้อยลงก็เลยต้องปรับเปลี่ยนไปตามบริบทเปลี่ยนระบบสายหน้ามอจากที่เลขคี่เท่ากับสายสีน้ำเงินอย่างที่ว่าครับผมเลขคู่เท่ากับสายสีเขียวทุกวันนี้มันปนกันไปหมดแล้วแถมไม่มีป้ายติดข้างหลังหรือข้างๆส่วนป้าย แอล อี ดี ที่ติดข้างหน้ารถส่วนตัวคิดว่าอ่านยากมากกว่าเดิมป้ายเดิมชัดเจนกว่าว่ารถคันนี้ผ่านตึกไหนบ้างประเด็นก็คือพูดถึงเหมือนที่เมื่อกี้กล่าวไปครับผมทีวีเพื่อ สแกนบัตรตอนขึ้นรถเพื่อทำไมไม่ไปสแกนตรงหน้าห้องเรียนเลยและมีประโยชน์แบบเจาะจงกว่าตั้งเยอะจะได้รู้ที่ทางนักศึกษาอยู่ตรงไหนออกตอนไหนได้ด้วยเอาไปสแกนบนรถรถบางคันก็ไม่มีให้สแกนแล้วจะติดให้มีประโยชน์อะไรกันคะผมไม่เข้าใจนะว่าผมเข้าใจถูกไหมครับก็คือเหมือนกับว่าเราเอาไปติดที่ห้องหรือว่าแบบติ๊กเช็คชื่อเข้าออกอะสมมติเหมือนเช็คชื่อเข้าออกจะได้รู้ว่าตอนนี้นักศึกษาส่วนใหญ่อยู่ตรงไหนเราควรไปเพิ่มรอบรถตรงไหนประมาณนี้หรือเปล่าเหมือนกับเปลี่ยนเช็คอินบนรถมาเป็นอาจจะเป็นที่สถานีหรือว่าที่อื่นก็คือไม่ต้องไปเสียเวลาตอนขึ้นรถหรือเปล่าผมไม่เข้าใจนะครับเพื่อนๆเข้าใจว่าอย่างไรก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับต่อไป ป้ายสีสีบอกสายไม่ควรมีแค่ตรงหน้ารถควรติดด้านข้างด้วยเวลาขึ้นทีจะต้องเดินไปดูข้างหน้าอย่างเดียวถ้าคุณเห็นถึงปัญหานี้คุณควรที่จะแก้ครับต่อไปใช้มอนิเตอร์เปิดแบ็คพิงน่าจะมีประโยชน์กว่าบอกป้ายจอดนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่นะครับที่นั่งรถก็เป็นนิสิตในมหาวิทยาลัยพะเยาอยู่แล้วครับเขารู้อยู่แล้วว่าเออรถคันนี้จะไปจอดไหนจะไปไหนต่อความจริงควรจะไปเปิดช่องนี้ด้วยครับผมช่องนี้เป็นช่องที่มีคุณภาพมากครับขึ้นครับ กดติดตามด้วยนะครับผมผมรู้สึกว่าช่องนี้เป็นช่องที่มีคุณภาพมากๆ การเดินทางจากหอนอกเข้ามาหอในต้องไปต่อที่ พี เค วาย เท่านั้นจึงจะไปหอในได้ซึ่งเสียเวลามากเลยครับเขาน่าจะหมายถึงว่าทำไมไม่นั่งจากหอนอกแล้วก็ไปอ้อมหอในหนึ่งรอบแล้วค่อยไปจอดที่ พี เค วาย ก็คือแบบไม่ต้องไปต่อรถนะครับคำว่าอำนวยความสะดวกเข้าใจป่ะตอน แปดสามศูนย์ กับตอน สิบสองสามสิบ รถเต็มตลอดต้องต่อแถวรอรถคนอย่างเยอะเลยรถเมล์ก็ใหม่มากๆรถหอในหายไปไหนอีกตั้งเยอะและป้ายบอกรถจะมาเมื่อไหร่ไร้ประโยชน์มากดูแล้วก็งงช่วยทำให้มันดูง่ายๆหน่อยก็คือส่วนตัวผมคิดนะครับว่าป้ายบอกรถมันไม่ได้อำนวยความสะดวกครับผมถ้าเกิดว่าเขาเห็นว่าป้ายบอกรถนี่มันอำนวยความสะดวกใช่ไหมครับป่านนี้เขาติดไปทุกป้ายแล้วครับตอนนี้บางป้ายก็มีแต่โครงครับผมเขาไม่ได้ใส่จอมอนิเตอร์เข้าไปเพราะว่าเขาเล็งเห็นว่ามันไม่ได้อำนวยความสะดวกครับผมก็ทำในจุดที่เออคนอื่นน่าจะเห็นนะตรงนี้ว่ามันพัฒนาแค่นี้ครับ ทำให้นิสิตเสี่ยง เอฟ ครับ ก็ดี อย่าให้รถตรงคณะนิติมี standby บ้างค่ะพอไปขึ้นตอนแปดโมงไม่มีรถสักคันต้องเดินไป ซี อี อีกก็คือเขาแน่หมายถึงตอนช่วงเช้าครับรถจะไม่เข้าไปที่ พี เค วาย ครับรถจะมาอ้อมตรงหน้าศิลปศาสตร์แล้วก็ออกไปหน้ามอมันน่าจะเป็นการเพิ่มรอบวิ่งของรถหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับบางที บี ยู เอส ที อาร์ เอ เอ็น เอส ไอ ที ในเว็บที่บอกตำแหน่งรถในแมปไม่ตรงครับ ลุงต่อไป ทนไม่ไหวเลยซื้อรถยนต์มาขับไปเรียนเอาครับนี่เป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดครับหลายคนอาจจะบอกว่าเงินไม่สามารถซื้อเวลาได้ถ้าเกิดว่าคุณพอมีเงินแล้วซื้อรถยนต์มาขับนะครับคุณอาจจะซื้อเวลาได้มากถึง เจ็ดพันแปดร้อย นาทีต่อปีครับ แบบเดิมแบบสองปีก่อนดีสุดค่ะตอนนี้รถน้อยออกช้าแต่ก่อนมาก่อนสิบห้านาทีก็ทันเข้าเรียนค่ะก็หมายถึงว่าผมมีเรียนเก้าโมงผมตื่นแปดโมงสี่สิบห้าผมก็ไม่สายพออาจารย์ยกคลาส ค่าเทอมที่จ่ายไปไม่คุ้มกับสวัสดิการที่ได้กลับมาครับตามนั้นครับเมื่อก่อนตอนมาเทอมแรกแป๊บเดียวมันมาถึงแล้วตอนนี้คือรอไปครึ่งชั่วโมงกว่าจะมาถึงป้ายจอดรถจนทุกวันนี้ตอนเช้าเดินไปเรียนจากหอไป ซี อี ค่ะโยโย่เดินไปเรียนเหมือนกันครับแล้วก็ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ <coughs> ขอแบบนี้ เอ่อมันเป็นลิงก์อ่ะเดี๋ยวผมเปิดดู ถ้าได้ก็ดีนะขึ้นรูป ข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้นะครับเป็นข้อมูลของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ ครับในขณะที่คุณกำลังดูคลิปนี้นั้นปัญหาเหล่านี้อาจจะถูกแก้แล้วหรือว่ายังไม่ถูกแก้อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ปัญหาเหล่านี้ถูกแก้ไขในทางที่ดีขึ้นนะครับโปรดจงแชร์คลิปนี้ออกไปครับเพื่อให้ผู้ใหญ่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาเหล่านี้และก็แก้ไขให้ดีขึ้นครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณกำลังดูคลิปนี้ในขณะที่ปัญหาเหล่านี้ถูกแก้ไขให้ดีขึ้นแล้วคุณก็ควรแชร์คลิปนี้ออกไปครับเพื่อเป็นการเตือนความจำนะครับแล้วก็เป็นการบอกว่าจากจุดนั้นมาถึงจุดที่คุณกำลังอยู่ตอนนี้มีอะไรพัฒนาไปแล้วบ้างครับและเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ออกไปเพื่อให้ปัญหาเหล่านี้ถูกแก้ไขครับและถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ